และทีหลังมาถึงรัชกาลที่ที่สาม ก็เห็นว่าธงไทยอย่างเดียวสีแดงอย่างเดียวไม่พอรัชกาลที่สามท่านได้ช้างเผือกถึงสามช้างจะมีของ พิสดารมากนะครับสำหรับกรุงรัตนโกสินทร์ท่านก็เลยให้เอาช้างเนี่ยขึ้นเป็นธงธงช้างเป็นธงชาติและธงช้างเนี่ยเป็นธงชาติตลอดมานะครับรัชกาลที่ห้าใช้ธงช้างเป็นธงชาติมาตลอด แต่รัชกาลที่หกท่านไปเรียนเมืองฝรั่งท่านอายครับ เอาเอาช้างไปเป็นธงชาติ และทีนี้ท่านเสด็จ อุทัยธานี มีคนอุทัยก็ชักธงช้างชาวบ้านไม่รู้นี่ครับชักขึ้นไปปรากฏ ช้างนั้นหงายหงายหลังเอาเทียนชี้ฟ้า ท่านก็เลยเป็นหาเหตุว่าวันนี้ไม่ไม่สมควรก็เลิกธงช้าง ผมมาเริ่มครั้งแรกเนี่ยคือรัชกาลที่สี่นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่คำว่าสยามเกิดขึ้นแบบทางราชการนะครับ รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านเป็นพระเจ้ากรุงสยามเลยนะครับ และเวลาท่านเซ็นหนังสือ ท่านก็เขียนเลยนะครับท่าน Rex Siamensis ภาษาภาษาละตินเลยนะครับ แล้วท่านรู้ภาษาละตินเพราะคนแต่ก่อนคุณต้องเข้าใจนะพระเจ้าแผ่นดินท่านไม่เคยเซ็นชื่อกันครับหนังสือราชการก็ประทับตราแผ่นดินทั้งนั้นแม้กระทั่งเอกสารราชการนะครับกระทรวงมหาดไทยนี่ก็มีตราพระราชสีห์ กรมท่าก็มีตราบัวแก้วมาใช้เซ็นชื่อรัชกาลที่สี่นี่เองเพราะท่านติดต่อกับฝรั่งแต่ก่อนถึงรัชกาลที่สามเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยากันทั้งนั้นครับแต่รัชกาลที่สี่นะท่านเป็นพระเจ้ากรุงสยามเป็นองค์แรกแต่ว่าความคิดในเรื่องชาติก็ยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่า ความคิดในเรื่องว่าอาณาจักรศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพแล้วมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านขยายอาณาจักรนี้ออกไป แล้วก็ดึงเอาประเทศราชต่างๆเข้ามารวมทั้งหมดศูนย์กลางที่กรุงเทพรัชกาลที่ห้าถึงกับเซ็นพระนามนะครับว่าสยามินเลยนะครับว่าเป็นใหญ่ในสยามเมื่อรัชกาลที่หกเสวยราชใหม่ๆท่านก็เอาอย่างพ่อท่านนะครับเห็นว่าสยามินแต่ท่านเห็นว่าไม่ถูกต้อง เนี่ยคนจะไม่รู้สยามินองค์ไหนแน่ท่านก็เลยเปลี่ยน มาเซ็นชื่อวชิราวุธ แล้วมาถึงรัชกาลที่หกเนี่ย ความเป็นชาติมัน เป็นแบบฝรั่งมั่นคงขึ้นเลยครับเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยรัชกาลที่หกท่านเอามาโฆษณาชวนเชื่อเลยนะครับ คือท่านเอาอย่างอังกฤษอังกฤษเขามอมมาประชาชนให้ยอมรับ King and Country พระเจ้าแผ่นดินกับพระราชพระราชาแต่ที่อังกฤษเขาไม่ได้พูดถึงศาสนานะครับพูดแต่เพียงพระเจ้าแผ่นดินกับประเทศและทีหลังก็ ไปยึดครองอาณาจักรไว้มากก็เป็น Emperor ด้วย ก็เลยในความคิดเนี่ยผมว่ารัชกาลที่หกเอาแบบฝรั่งมาเป็นความชาติแต่มาคลั่งชาติกันจริงๆเนี่ยสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม คือธงชาติเนี่ยเป็นความคิดแบบฝรั่งนะครับ แล้วพระปิ่นเกล้าเนี่ย ท่านความชอบความคิดแบบฝรั่ง ท่านก็เอาอย่างฝรั่งมานะติดธงต่างๆที่วังของท่านตั้งแต่รัชกาลที่สามยังไม่เสวยราชท่านติดธงอะไรต่างๆรัชกาลที่ที่สามที่รับสั่งเลยว่าเอ๊ะท่านฟ้าน้อยนั้นท่านเป็นอะไร ถึงชอบพระกีริ้วไปแขวน เห็นเป็นพระกีริ้วครับ แต่ว่าการไปมาติดต่อกับต่างประเทศนั้น คนไทยก็ใช้ธงแดงและทีหลังมาถึงรัชกาลที่ที่สาม ก็เห็นว่าธงไทยอย่างเดียวสีแดงอย่างเดียวไม่พอรัชกาลที่สามท่านได้ช้างเผือกถึงสามช้างจะมีของ พิสดารมากนะครับสำหรับรัตนโกสินทร์ท่านก็เลยให้เอาช้างเนี่ยขึ้นเป็นธงธงช้างเป็นธงชาติและธงช้างเนี่ยเป็นธงชาติตลอดมานะครับรัชกาลที่ห้าใช้ธงช้างเป็นธงชาติมาตลอด แต่รัชกาลที่หกท่านไปเรียนเมืองฝรั่งท่านอายครับ เอาเอาช้างไปเป็นธงชาติ แล้วทีนี้ท่านเสด็จ อุทัยธานี นี่คนอุทัยก็ชักธงช้างชาวบ้านไม่รู้นี่ครับชักขึ้นไปปรากฏช้างนั้นหงายหงายหลังเอาเทียนชี้ฟ้า ท่านก็เลยเป็นหาเหตุว่าพวกนี้ไม่ไม่สมควรก็เลิกธงช้างเอาแบบฝรั่งพอจะตกลงมาเป็นธงไตรรงค์เนี่ย เถียงกันมากเลยนะครับ แล้วท่านก็อ้างว่าสีแดงเนี่ยชาติคนทุกคนมีสีแดงเป็นชาติแล้วก็ขาวเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ในศาสนานะครับที่จริงท่านหมายถึงศาสนาพุทธแต่บริสุทธิ์เนี่ยทุกศาสนาก็เป็นสีขาว แต่สีน้ำเงินเนี่ยท่านถือว่าเป็นวันพระราชสมภพของท่าน วันเกิดท่านสีน้ำเงินและเผอิญไปต้องกับฝรั่ง ฝรั่งก็ถือเจ้านายเป็นเลือดสีน้ำเงินนะครับบลูบัตเพราะฉะนั้นจึงใช้ธงไตรรงค์สามสีเป็นที่น่าเสียดายนะครับธงสามสีเนี่ยฝรั่งเศสก็ใช้สามสีแต่ว่า เขาเขาเขาลงมาต่างกับเราอ่า เป็นพื้นๆน่าเสียดายนะครับที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนจากธงช้างมาเป็นธงไตรรงค์ไอ้นี่เป็นเพียงสัญลักษณ์นะครับจะเอาธงช้างหรือเอาธงไตรรงค์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทั้งนั้น แต่ผมเห็นว่าธงช้างเป็นของวิเศษอยู่แล้วก็ไม่ควรจะไม่ควรจะทิ้งไป แต่ผมก็ไม่ได้รังเกียจธงไตรรงค์นะครับ เพราะธงไตรรงค์นี่ก็รวมทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับที่ขาดไปเพียงรัฐธรรมนูญ รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จต่างประเทศครั้งแรกก่อนเสวยราชย์แม้ก่อนตังมีผู้สำเร็จราชการอยู่ก็เสด็จแห่งแรกสิงคโปร์ แล้วก็ชวา ไปสิงคโปร์เขาตีเพลง God Save the Queen นะครับเพราะตอนควีนวิกตอเรียเสวยราชอยู่ถ้าพระเจ้าแผ่นดินเป็นพระราชา God Save the King นี่เราก็เอาอย่างมาตีบ้าง คนก็มาทักว่าไม่ได้นะแต่ก็ไม่ตกลงกันนะครับจนทีหลังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศท่านแต่งข้าวรพุทธเจ้าเนี่ยรู้สึกท่านให้ กองทหารที่ท่านเป็นผู้ควบคุมอยู่ ร้องกันนะครับมีทั้งทหารผู้ชายและกองผู้หญิงร้องคนละอย่างท่านที่เราใช้กันเวลานี้นะครับ ข้าวรพุทธเจ้าเนี่ยและจบด้วยขอถวายชัยชนีนั่นเหมือน คนชนีก็เป็นชนีไป รัชกาลที่หกท่านก็เลยเปลี่ยนเป็นชัยโยของชัยชัยโยเพราะฉะนั้นเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ถือเป็นเพลงชาติอังกฤษเขามีเพลงเดียวนะครับ God Save the Queen เพลงเดียวเพื่อ พระราชาและเพื่อประเทศชาติส่วนในเพลงชาติของเรามาเกิด เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ย เราเห็นว่าสรรเสริญพระบารมีเนี่ยยกย่องเจ้ามากไปจะมีเพลงชาติขึ้นอ๋อทานที่ผมเกิดสองสี่เจ็ดห้านะครับไอ้เพลงประเทศไทยหรือชาติเชื้อไทยเนี่ย มันมาเกิดสองสี่แปดเอ็ดแล้วหลังจากนั้นนะพวกอันแรกก็ประกวดกันนะครับเพลงชาติขุนวิจิตรมาตราท่านเป็นคนเก่งแต่ท่านเขาได้รับของท่านไป ประเทศสยามนาประเทืองเมืองทองเนี่ยผมทันร้องครับแต่แต่ก่อนมันเขาไม่ได้บังคับนะครับ มาบังคับร้องธงชาติเพลงชาติเคารพธงชาติกันเมื่อจอมพลป.เป็นผู้นำแล้วเนี่ยบังคับให้เคารพธงชาติแปดโมงเช้าเคารพธงชาติหกโมงเย็นเคารพธงชาติเอาธงลงเนี่ยคนแต่ก่อนเขาไม่ยอมนะครับเขาถือว่าการเคารพควรจะเคารพเพียงพระเจ้าแผ่นดินในในเรื่องของอาณาจักร ศาสนาจักรก็เคารพพระผู้เป็นเจ้าหรือพระพระศาสดามันแยกกันแต่ตอนหลังนี่จอมพลป.แกเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่เคยมีความสำคัญ แกก็ยกเอาชาติขึ้นมา และทีหลังแกก็ถือตัวแกเป็นคล้ายๆเป็นตัวแทนของชาติไปเลยสมัยผมเนี่ย ดูหนังนะครับก่อนหนังเล่นเนี่ยจะมีจอมรูปจอมพลป.ขึ้น แล้วเล่นเพลงมหาฤกษ์มหาชัยตอนจบถึงจะเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ ในโรงหนังจีนเนี่ยเขาก็ฉายรูปซุนยัตเซนหรือเจียงไคเชก โรงหนังไทยก็ฉายรูปจอมพลป.และทีหลังประเกียรติจีนมากห้ามหมดเลยไม่ให้ฉายรูป เจียงไคเชกและซุนยัตเซนไม่ได้แต่มีรูปจอมพลป.คนเดียวนี่ความทรงจำผมเมื่อเด็กๆคือผมรังเกียจอยู่นิดเดียวครับไหนๆจะเพลงประจำชาติทั้งทีมันน่าจะมีสัจจะอยู่ในนั้นแต่เพลงชาติไทยมันไม่มีสัจจะกับประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยเนี่ยมันตอนนั้นเราค่านิยมจัดเอาอย่างฮิตเลอร์เลย อย่างผมเนี่ยมันเชื้อชาติจีนแล้วหลายแต่หลายคนมีเชื้อชาติมอญเชื้อชาติปนกันเยอะแยะแล้วโดยเฉพาะคนสามสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเขาเป็นคนมาลายู เราเรารังเกียจเขาเลยครับเนี่ยผมเห็นผมจึงรังเกียจคำนี้เพลงชาติไทยนี่ผมรังเกียจมาก เพราะคนภาคใต้เขาไม่ใช่ไทยครับ เขาเป็นมาลายูแต่เขาอยู่รวมกันประเทศบ้านเมืองเดียวกัน อย่างที่อังกฤษเนี่ยครับเขาเรียกเกาะใหญ่เรียกเกาะบริเตน คนอังกฤษเนี่ยอังกฤษเนี่ยอยู่กลางเกาะนะครับเหนือขึ้นไปเป็นสกอตอยู่ข้างบน แล้วอังกฤษกับสกอตแลนด์มารวมตัวกันเมื่อตั้งรัฐวงศ์สจ๊วตนะครับหลังรัฐวงศ์ทิวดอร์แล้ว ส่วนเวลนั้นส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นใช้ภาษาเวลกับภาษาอังกฤษคนละภาษาเลยครับ แต่ว่า เวลนั้นรวมกันอังกฤษก่อนสกอตแลนด์เพราะพระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ดท่านมาจากเวลส์ แต่ถ้าคุณไปเรียกเกาะอังกฤษนะเรียกชื่อเวลไปเรียกคนอังกฤษเขาเอาตายเลยครับก็เป็นเวลส์ หรือไปสกอตแลนด์เขาเป็นสกอตนะเขาใช้คำ British เป็นคำรวม ผมเห็นเลยเพลงชาติต้องเปลี่ยน แม้ชื่อประเทศก็ต้องเปลี่ยน เมืองไทยนี่เรารับสิ่งซึ่งไม่ถูกต้องตลอดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยอนุสาวรีย์นี้เราต้องไปชนะมาครับ นี่เราแพ้นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเราแพ้ ในเคราะห์ดีมีเสรีไทยที่เราไม่ไม่ไม่เสียเมืองอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันเกิดครั้งแรกจอมพลปยุให้เรารบกับฝรั่งเศส แล้วเราก็เรียกสามสี่จังหวัดมาได้คืนมาเอาลาวคืนมาเป็นของไทย เอาพระตะบองเสียมราชคืนมา ที่เราเสียไปเมื่อรศสิบสองแต่ตอนนั้นเป็นการเมืองครับ ญี่ปุ่นมาไกลเกลี่ย แต่ตอนนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสเขาก็ถูกฮิตเลอร์ครอบครอบครองแล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลเปแตงเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดเดอโกล แกเรียกร้องอิสระเป็นรัฐบาลอิสระอยู่นอกอังกฤษอยู่ที่อังกฤษหลังสงครามโลกรัฐบาลฝรั่งเศสเขาไม่ยอมรับครับ เพราะฉะนั้นที่เราว่าเราชนะสงครามอินโดจีนก็แพ้นะครับต้องคืนไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยผมต้องต้องเรียก อนุสาวรีย์ปราชัยสมรภูมิ ผมพูดพวกนี้คนไทยก็โกรธ เพราะว่าเราถูกล้างสมองให้เชื่อ ของลวงของหลอกไม่ใช่ของจริง ผมเห็นมนุษย์เราเนี่ยประการแรกต้องรับอะไรเป็นจริง ถ้าเราแพ้ต้องเราแพ้เราชนะต้องชนะ อันนี้เราโกหกตัวเราเองเนี่ยอันตรายมากเลยครับ นี่ผมยังจำได้เลยนะครับ เมื่อคุณกำจัดพลางกูล เวลาอาจารย์ปรีดีอาจารย์ปรีดีพวกนี้ไปเนี่ยเพื่อจะเพื่อเอกราชของชาตินะครับ เพื่อไปติดต่อกับจีน ให้จีนรับรองประเทศไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และแล้วก็อาจารย์ปรีดีพูดกับคุณจัดเลยครับพอจะไปเพื่อชาติและ humanity นะนี่สำคัญมากเลย เมื่อเรานึกถึงบ้านเมืองของเราแล้ว ต้องนึกถึงประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งหมดเราเป็นเรามนุษย์ทั้งหมดด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมเห็นว่ามนุษย์เราเกิดมาเนี่ยต้องบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งหมดไอ้การแบ่งชาติมันก็เป็นของเล่นของเล่นเองครับยกตัวอย่างอย่างเชียงใหม่เนี่ย ก็เป็นเมืองขึ้นพม่าตั้งสองร้อยปีนะครับ หรือลาวเนี่ยเขาก็เคยเป็นอันเดียวกันเดียวกับเราแต่เขาเคยเป็นราชอาณาจักร ราชอาณาจักรล้านช้าง พระเจ้าแผ่นดินที่ล้านช้างเนี่ยปกครองทั้งที่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง การแบ่งเขตทางภูมิศาสตร์ก็ดี ประวัติศาสตร์ก็ดีมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ แต่ข้อสำคัญความเป็นมนุษย์ ลาวเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกับเราเขาไม่ด้อยกว่าเราพม่าเป็นเพื่อนของเรา เราจะไปรังเกียจเขาเพราะเราเขาชนะเราสองครั้ง ไม่ใช่คนพม่าครับ พระเจ้าแผ่นดินพม่าเขารบกัน แล้วเรื่องนี้ผมดีใจมากนะจะไปทำเรื่องหนังเรื่องพระเจ้าช้างเผือกนะเพื่อจะเตือนเราต้องเป็นเพื่อนกัน อย่าอย่าอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันพวกทะเลาะเบาะแว้งเป็นพวกชนชั้นบนเขาทะเลาะเบาะแว้งกันเท่านั้นเอง เราจะไปหลงอันนี้ครับ ผมยังจำได้ผมไป เมืองเวียดนามครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นรัฐบาลไทยก็รับรองเวียดนามแล้ว แต่ก็ยังยังเกลียดยวนอยู่ อย่างที่คุณก็ทราบแล้วนะครับ เพราะว่าคุณสมัครสุนทรเวชก็บอกคนในธรรมศาสตร์ในยวนนั้นฆ่าได้เลย แล้วเขาเชิญผมพูด ผมก็พูดออกวิทยุนะฮะ เพราะตอนเขาจนมากไม่มีโทรทัศน์ ยวนกับไทย เวียดนามกับไทยเนี่ยนะแม้รัฐบาลจะเกลียดกันแต่รัฐบาลควรจะต้องรักกันเพราะรัฐบาลมันเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็ไปแต่รัฐบาลเราอยู่ตลอดไปผมพูดเท่านั้นเองครับ ปรากฏว่าฟาร์มวันดงซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นคนสำคัญเลย ขอเชิญผมไปเลี้ยงน้ำชาเลย ยกย่องเลยไม่รู้เลยว่ายกย่องถึงผมเป็นปราชญ์เลยนะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยส่งปราชญ์มา ก็ไม่มีอะไรมากผมพูดความจริงนะ เราทั้งหมดมันต้องรักรักไทยกันมันเสียชาตินะครับ